สวัสดีครับผมสวัสดีวันจันทร์นะครับผมก็ เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับ แล้วก็มาตอนกลางวันนี้ก็ตกอีกนะครับผม สรุปแล้วก็ตกทั้งคืนแล้วก็ทั้งวันเลยครับ วันนี้นะครับผมตกตั้งแต่เช้าตกตั้งแต่คืนครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมเห็นรถคันนี้ไหมครับรถคันนี้ก็คือเจ้าของเขาลืม ปิดกระจกไว้ครับผม แล้วฝนตกแรงนะเมื่อคืนนะครับ เราตะโกนเรียกแล้วนะครับผม แต่ก็เขาไม่ได้ยินนะครับผม เขาน่าจะนอนหลับนะครับ เคาะแล้วก็ไม่ได้ยินเรียกก็ไม่ได้ยินนะครับผม เขาเปิดกระจกทิ้งไว้ครับบ้านหลังนี้นะครับผม แล้วก็น้ำก็มาแล้วครับ เนี่ยอีกนิดนึงก็จะท่วมแล้วครับ นะครับ นี่เริ่มซาบ้างแล้วครับ นิดนึงนะครับ แต่ว่าน้ำนะครับ เนี่ย มันจะเริ่มเข้ามาหน้าบ้านแล้วครับ นี่ครับผม ไปแล้วครับ <laughs> เนี่ยครับ ลืมลืมปิดกระจกครับแกลืมปิดปิดกระจกครับผม น้ำเข้ารถแล้วครับ